ผัดคะน้าหมูสามชั้นค่ะ ผงชูรส น้ำตาล 2 ช้อนชา น้ำปลา แล้วก็ซอสหอย ผัดให้เข้ากัน สุกแล้ว ใส่คะน้าลงไปจ้า คะน้าอ่อนๆ หน้าตาน่ากินจังเลย สีสันน่ารับประทานมากค่ะ ผักคะน้าอ่อนๆ ชิมรสก่อนจ้า เพิ่มเติมอะไรไหม ผัดผักส่วนมากนี้จะไม่ค่อยใส่รสดี อร่อยแล้ว เป็นอันว่าผัดคะน้าหมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ผัดคะน้าหมูสามชั้นค่ะ